ก็เลยว่าโอ้ยรถสิเหยียบกูให้มันสะดอกว่าสั่น
ตก ลากพี่ไปกลางถนนเลยบ่
ฟ้าวดึงออกย่านรถเหยียบ งานศพมา
มาถึงตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
ถึงตรงนี้น่ะผู้ชายชะลอรถอยู่ตรงนี้
ผู้ชายลักษณะ
ไอ้วัยรุ่นอยู่
อายุประมาณ
ประมาณ27 28 นี่นะผู้เดียว
มากี่คนใส่เสื้อผ้าแบบไหน
ฮะ
ใส่เสื้อผ้า
ใส่เสื้อผ้าเสื้อเขียนยาวสีดำแล้วก็หมวกกันน็อก
ใส่หมวกกันน็อกใส่แมสไหม
ไม่ได้ใส่แมสเห็นหน้าอยู่นึกว่าเด็กข้างในซอยมันก็
เหรอ รถยี่ห้ออะไร
น่าจะเป็นเวฟนะเห็นข้างหน้ามัน
แล้วทีนี้พอมาถึงมันเกิดอะไรขึ้น
เขาลากกระเป๋าสะพาย
กระชากเลยเหรอ
ไม่ใช่แทกนะดึงลากเราไปตรงนู้นก็กลัวรถ
เจ็บไหมเราเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บตรงไหน
รถก็ล้มตั้งแต่เขาดึงเพราะว่าของเต็มหน้ารถ
มาได้อะไรไปบ้างในกระเป๋า
ก็ ได้ทุกอย่างอ่ะ ATM แล้วก็บัตรประชาชนหลาน แล้วก็บัตรประชาชนตัวเอง
มีเงินเท่าไหร่
มีเงิน 2,000 กว่าบาทแต่ไม่ได้ ชัวร์ว่ากว่าเท่าไหร่
ประมาณนั้น
ก็แต่ว่าต้อง 2,000 ขึ้น จับคนร้ายให้ได้นะอย่าให้มันไปก่อเหตุที่อื่นอีก
ถ้าจับไม่ได้คาดว่ามันจะไปก่อเหตุอีกไหมคาดว่า
ก่อแน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้
อายุประมาณเท่าไหร่นะพี่
ประมาณ27 28ไม่เกินนี้
ใส่หมวกกันน็อกสีอะไร
สีดำ
สีดำ
จ้ะ
ใส่เสื้อคลุมไหม
ใส่เสื้อยืดธรรมดาแหละแต่เป็นแขนยาวไง
อ๋อ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ